สวัสดีครับ จากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ สำหรับวันนี้ฟีโน่ ท่านลูกค้าขับฟีโน่มาแล้ว คือไม่ได้ขับนะครับ ยันกันมานะครับ บอกว่ารถบิดไม่ไปนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาแต่ว่าคันเร่งบิดแล้วรถไม่เคลื่อนนะครับ ทางร้านสงสัยว่าน่าจะเป็นสายพานขาดนะครับ ถอดดูครับว่าขาดหรือไม่สายพาน เช็คดูครับชุดข้าง โอ้ สายพานยังไม่ขาดนะครับเอ้ยทำไมมันเอียงเอียงอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย หรือว่าชุดเพลาไอ้ชามคราสมันขาดหรือเปล่า เดี๋ยวถอดดูก่อนเนาะ เดี๋ยวถอดดูครับว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่ครับตอนแรกคิดว่าสายพานขาดนะครับผม
น้ำมันเฟืองท้าย
ขั้นแรกครับ อ้าวน้ำมันเฟืองท้ายไม่มี
ไม่มี
โอ้ยน้ำมันเฟืองท้าย นี่แหละครับที่เมื่อวานผมเคยบอกไปแล้วครับว่าน้ำมันเฟืองท้ายไม่มีเลยนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายแห้งนะครับ แล้วไม่มีอะไรหล่อลื่นชุดขับ โอ้โหน้ำมันเฟืองท้ายแห้ง เมื่อวานนะครับที่มีคลิก125มานะครับน้ำมันเฟืองท้ายแห้งแต่ว่ายังไม่เสียนะครับ แต่วันนี้ โอ้ ลองโยกดู โอ้ครับ ไม่ธรรมดานะครับคันนี้ต้องตามดูก่อนว่า จะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะขาดเลยนะครับตัวนี้ ดูแลน้ำมันทุกอย่างด้วยนะครับทั้งน้ำมันเฟืองท้าย และก็น้ำมันเครื่องครับผม ไม่มีอะไรที่จะมาหล่อเลี้ยงชุดขับหลังนะครับก็ ทำให้ ระบบขับเคลื่อนเสียหายนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับต้องดูก่อน
ดู
ขาด ลูกปืน
นี่
อ๋อชุดนี้มันขาดเนาะ
ลูกปืนแตก
อ๋อลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนตัวนี้แตก เพราะว่าไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวครับผม ทำให้ชุดขับเคลื่อน ทำให้ลูกปืนแตกนะครับ ดีนะครับพวก ฟันเฟืองนี้ไม่หักครับบางคันหักรูดหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่หักไม่รูดนะครับถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ถึงยังไงครับถ้าเราประกอบเข้าไปเปลี่ยนลูกปืนไปใหม่อาจจะมีการขับแล้วหอนนะครับ เสียงไม่นิ่มนะครับ เอาลูกปืนแตกข้างในด้วยดินั่นนะ ตัวในก็ต้องเปลี่ยน โอเคครับนี่ คือ เจ้าของไม่เคยรู้นะครับว่า มีน้ำมันเฟืองท้ายตรงนี้ครับผมคิดว่ามีเฉพาะน้ำมันเครื่อง แตกนะครับส่วนลูกปืนก็ น่าจะเป็น6303นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีลูกปืนโยกอีก หลายตับอยู่ครับ แต่การเอาออกก็ไม่ง่ายนะครับต้องเชื่อมแล้วก็เคาะออก เป็นหน้าที่ของช่างต่อไป ลุยต่อไปไอ้มดเขียว <laughs> นะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ขออภัยนะครับแต่ก่อนพูดผิดครับลูกปืนรุ่นนี้ก็คือ6203นะครับ ใส่เลยครับ นี่นะครับ เราล้างทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ ล้างแบบ 100% เลยนะครับผม รับประกันความพอใจนะครับ นี่ บริการด้วยใจนะครับ รถของท่านเสมือนรถของเรา อันนี้ก็สะอาดสะอ้านหมดเลยนะ เอายัดเฟืองไปดูที่ มีปิ้นล็อกไปหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ ส่วนสายพานนั้นเราเน้นของแท้เลยนะครับ แท้ศูนย์เลยนะครับ สำหรับสายพานของฟีโน่นะครับ ที่ใส่ได้ก็คือเอามาดูหน่อยที่ว่าเป็นแท้หน้าตายังไงนี่นะครับ แท้เลยนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ ยามาฮ่ามีโอ ยามาฮ่ามีโอฟีโน่ นูโวนะครับ ใส่ได้นะครับใส่กันได้อะ ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเราเลือกยามาฮ่าเลยนะครับ ยามาฮ่าใช้ของยามาฮ่าครับสำหรับรุ่นนี้ก็ ปริมาณก็100 มิลลิลิตรนะครับผมยามาฮ่ามีโอฟีโน่นะครับ ทดสอบครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ